สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวง 10 เรือน ทั้ง 7 วันปักหลังของเดือนธันวาคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2563 ไพ่10 เรือนจะบอกเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่10 เรือนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้น 1 ถ้วยเลย ภาวะอารมณ์ ช่วงเวลา ที่ดีที่เหมาะ ของคนวันอาทิตย์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณรู้สึกสดชื่น รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามากระทบ พร้อมที่จะก้าวข้าม อารมณ์ตอนนี้เนี่ย อยากจะสลัดทุกอย่างออกแล้ว อะไรที่เกาะที่แกะอยู่กับแข้งกับขา ปัญหาใดๆที่วิ่งเข้ามาเนี่ย อยากจะเหวี่ยงตัวแรงๆ แล้วก็สลัดทุกอย่างให้หลุดได้ให้หมดเลย ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ ฉันอยากจะทำอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะมีไอเดียที่จะเปิดร้านเปิดรวงเริ่มต้นกิจการต่างๆของตนนะคะ ก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยๆไปนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่ามันคุณอยากเริ่มอยากทำอะไรแหละ แต่อย่าใจเร็วจนเกินไป ไปช้าๆดีกว่า มาดูเรื่อง การเงินบ้างขึ้นเด็กถือถ้วย ด้านการเงิน ไม่ว่าจะมาในทิศทางไหนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่โชคดีของคนวันอาทิตย์นะคะ เขาเรียกว่าการเงินคล่อง หยิบจับอะไรก็ดู จะง่ายไปหมด ค้าขายขึ้นมือ ทำอะไรก็ดูสะดวกโยทิน และที่สำคัญถ้าใครรักเรื่องการเสี่ยงโชค มีให้เห็นอยู่นะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยก็เรียกว่ามีเรื่องโชคลาภเข้ามา มีสิทธิ์ที่จะได้ อะไรฟุกๆเล็กๆน้อยๆ เพราะ ไพ่เด็กน่ะก็ได้แบบเด็กๆเล็กๆน้อยๆแต่ได้แล้วชื่นใจ เพราะไพ่ธาตุน้ำ แล้วมันมีปลาอยู่ในถ้วยมันยิ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ถ้าได้ครั้งนี้ก็พอที่จะหายใจหายคอได้ขึ้นมาบ้าง ถ้าใครรอตรงนี้นะ รอเงินตกเบิก รอเงินฟุกๆมีเข้ามาให้เห็น สำหรับเงินฟุกๆโชคลาภอยากเสี่ยง ซื้อกับเด็กน้อยหอยสัง คนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยขาวๆอวบๆหน่อย แต่ขอให้ดูเป็นเด็กเข้าไว้อะค่ะ แล้วก็ กับคนวัยใกล้เคียงกัน เช่นฝากเพื่อนซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงขาวๆอวบๆหน่อยก็ได้ หรือว่าเป็น ผู้ชายแต่เป็นคนวัยเดียวกันเป็นเพื่อนของเรา ฝากซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ข้อห้ามก็คือ อย่าเสี่ยงโชคกับผู้หญิงสูงวัย ห้ามเด็ดขาด คนวัยใกล้เคียง แล้วก็ คนอายุน้อยกว่า ให้คุณให้โชคนะคะ มาดูเรื่องการดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ การทำคอนเทนต์ปล่อยคอนเทนต์ทั้งหลายมี The Emperor มาสถิตอยู่ ตรงนี้ ตอนนี้ใครทำงานด้านนี้ลุยนะ ความสำเร็จมีให้เห็นอาจจะไม่หวือหวาค่ะ แต่มันจะดีตรงที่ว่าไปไหนก็ จะได้รับการต่อยอดการแนะนำเพิ่มเติม ลูกค้าอาจจะจุกจิกจุ๋งจิ๋ง ละเอียดละออเยอะสักนิดนึง เหตุที่เยอะเพราะว่าเขามีกำลังซื้อ แล้วถ้าหากคุณทำถูกใจ ใครที่ดีลงานประสานงานงานออนไลน์เนี่ย มีสิทธิ์ได้ออเดอร์ปังๆ มีสิทธิ์ต่อสัญญาโปรเจกต์ใหญ่ๆยาวๆนะ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ แพทย์พยาบาลอะไรพวกนี้ที่ต้องดูแลเกี่ยวกับทำให้คนหายป่วยหายไข้ทำให้คน ดูดีแข็งแรงอะไรพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องไปเป็นโรงพยาบาลตรงตัวบางคนอาจจะขายอาหารเสริมก็ได้ใช่ไหมคะ พวกคอลลาเจนอะไรพวกนี้ กินแล้ว ไขข้อแข็งแรงสวยด้วย อะไรพวกนี้ใครที่จับเรื่องพวกนี้ต้องไปดิวอะไรเหล่านี้ ที่เป็นในเครือข่ายเหล่านี้ เปอร์เซ็นต์มันจะดีกว่าเครือ จุดอื่นตำแหน่งอื่น ส่วนคนที่ทำตรงอื่นจะไม่ดีเหรอก็ดี ดีอยู่แต่ไอ้ตรงเนี้ยไพ่ ของคนที่ให้ คนสวยงาม ไพ่ของการดูแลสุขภาพแพทย์พยาบาลหยูกยา มันนำหน้ามันสวย แล้วตำแหน่งการดูงานประสานงานตำแหน่งเนี้ย The Emperor ใบเนี้ยมันแทนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวช่วงนี้ คนวันอาทิตย์อาจจะได้ดีลคนต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาเยอะ มีคนมากมายหลากหลายเข้ามาให้เรียนรู้และรู้จักแล้วสามารถต่อยอดได้นะคะอาจจะเจอกับนักการเมือง ทั้งท้องถิ่นทั้งนักการเมืองอะไรก็ตัวเอแล้วแต่ถ้ามี The Emperor เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น มีระดับขึ้นมาหน่อยนึง ไม่ใช่นักการเมืองท้องถิ่นเล็กๆไม่น้อยหรอก มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนใหญ่คนโตนะ หรือไม่เช่นนั้นก็ได้รับข่าวสาร เห็นช่องทางจากคนเหล่านี้แม้เราจะไม่ได้ไปเจอตัวเขาแต่อาจจะเห็นไอเดียเห็นวิธีการของเขาแล้วทำให้เรานำสิ่งที่เขาพูดเขาคุยมาต่อยอดให้ตัวเองรุ่งเรืองขึ้นไปได้นะคะส่วนคนทำงานประจำมี8ดาบมี The Hermit มี7ถ้วย ท่านใดที่ทำงานแล้วมีตำแหน่งหน้าที่ที่ต้องครองต้องดูแลตอนนี้ตำแหน่งหน้าที่มันอาจจะไม่หวือหวางานอาจจะเป็นเส้นกราฟมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไอ้ที่คุณได้รับมาเนี่ยงานที่ได้รับมามัน เหมือนจะนิ่งแต่นิ่งไม่จริง มีความเคลื่อนไหวอยู่ อาจจะเหนื่อยใจทุกข์ใจกำลังหาทางออกเรื่องงานเอกสารมันต้องลุยเยอะต้องทำเยอะ หาคนช่วยหาคนมารันงาน มันจะเหนื่อยใจตรงนี้แหละค่ะ อาจจะต้องกลับดึกสักนิดนึง ทำงานหนักงานดึกหน่อยนะแล้วมันงานมันวิ่งได้ไม่สะดวกอะเมื่อไหร่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเป็น The Hermit มาประทับกับตัวเนี่ย คุณอยากจะรันให้มันเร็วอะแต่มันเร็วไม่ได้อันเกิดจากอะไรไอ้8ดาบที่เห็นเนี่ยค่ะเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นตัวขวางกั้น มันจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญา อาจจะต้องดีลกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนแล้วเขาไม่อนุมัติเขา ไม่พอใจเขาเล่นแง่เข้าถึงเขายากหรือว่าบางทีลูกค้าอาจจะต้องให้แก้งานซ้ำอะไรพวกนี้นะคะ ขอให้ อดทนสักหน่อยนึงอย่าเพิ่งหน่อยเพราะเมื่อไหร่ที่ตัวคุณเป็น The Hermit เนี่ย บางทีเนี่ยคุณแก้ปัญหาตัวด้วยตัวคุณเองคุณแก้ปัญหาได้นะแต่คุณกำลังหลงทางอะไรบางอย่างอยู่ไหม ลองอยู่นิ่งๆทบทวนตัวเองสักหน่อยอย่าคิดฟุ้งซ่านไอ้7ถ้วยเนี่ยบอกแล้ว คิดเยอะไปหรือเปล่ามันมีโปรเจกต์มากมายหลายอย่างเกินไปไหมค่อยๆเคลียร์ทีละโปรเจกต์แล้วมันจะหลุดไปได้นะ แม้แต่ไอ้เรื่องเอกสารอะไรที่มันพัวพันตรงเนี้ย ศึกษาเรียนรู้ให้มากคุณมีที่ปรึกษาที่ดีแต่คุณลืมคนคนนั้นหรือเปล่าลองเข้าไปพบไปคุยสอบถามเรียนรู้ขอคำชี้แนะได้นะคะ แล้วมันจะลุล่วงไปได้บอสคุณน่ะเจ้านายคุณน่ะ เขาพร้อมได้คำปรึกษานะ เพราะเขาก็หวังกับคุณเหมือนกัน แต่ไอ้คนที่อยู่ภายนอกหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกอาจจะไม่น่ารักสำหรับคุณคุณอาจจะไม่น่ารักสำหรับเขา ก็ต้องลุยกันหน่อยเรื่องงานเอกสารสัญญาต่างๆ มาดูสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านบ้างค่ะ คนวันอาทิตย์ด้านสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่หญิงทั้งหมดแม่ป้าย่ายาย น้าอาที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดนะพี่สาว อาจจะมีการได้ผ่าตัด มีปัญหาเรื่องปวดหัวไมเกรน ปัญหาเรื่องสายตา ถ้าเป็นไปได้ถ้าท่านยังแข็งแรงสมบูรณ์ดียังไม่เป็นอะไร พาไป เจาะเลือดบริจาคเลือดแก้เคล็ดได้นะคะทำฟันขูดหินปูนอะไรพวกนี้ก็แก้เคล็ดได้ หรือไม่เช่นนั้นท่านก็อาจจะป่วยด้วยเรื่องพวกนี้แล้วถ้าแปดดาบมาเนี่ย มันจะกินยาเม็ดไม่อยู่หรอกค่ะมันอาจจะมีการเจาะการกรีดการ ฉีดยาเกิดขึ้น สุขภาพของลูกหลานบริวารแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะไม่มีอะไรน่าห่วง อาจจะได้รับข่าวดีจาก ต่างถิ่นแดนไกลสำหรับ ชาววันอาทิตย์ อุบัติเหตุ เรื่องรถเรื่องยานพาหนะมีให้เห็นอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่ามันไม่ได้ไปชนเปี้ยงป้างอะไรขนาดนั้นนะมันเห็นว่าคุณต้องได้ซ่อมบำรุงรถต้องได้ดูแลเบาๆหน่อยคุณอาจจะต้องไปซื้อประกันเพิ่มหรือว่า แทนคือจะซ่อมอันเนี้ยแต่ดันไปเห็นปัญหาอีกอันนึงจ่ายเงินเพิ่มอีกแล้วท่านใดที่คิดจะย้ายบ้านมองหาที่อยู่ใหม่ในช่วงนี้ อย่าดุมๆไปหาแบบ ไม่รู้ฟ้ารู้ฝนนะดูหน่อยสิน้ำท่วมไหมถิ่นที่เราอยู่เนี่ยอยู่แล้วมันน้ำท่วมหลังคาซึมไหมห้องน้ำมีปัญหาหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะคะมันจะมีเรื่องต้องซ่อมบ้าน ปรับปรุงบ้านให้ดูแลให้ดูดียิ่งขึ้นให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ถ้าเป็นบ้านของเราเองก็ซ่อมไปแต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงของการโยกย้ายต้องการหาที่อยู่ใหม่ปรับเปลี่ยน สถานประกอบการโรงงานมันจะมีเรื่องให้คุณต้องได้จ่ายเงินได้เหนื่อยไปกับ ที่อยู่ที่อาศัยอะค่ะไม่ว่าจะเก่าจะใหม่จะย้ายหรือที่เดิม ถ้าคิดจะทำระวังงบบานปลาย จะทำอย่างหนึ่งดันไปเจออีกอย่างหนึ่งแล้ว ตีเรียงเป็นลูกระนาดเลย ซ่อม1 2 3 4ทีนี้ก็จ่ายเงินสนุกเลย สำคัญเรื่องช่างค่ะดูช่างให้ดีๆกันแล้วกัน มาดูเรื่องความรักบ้างตำแหน่งความรักขึ้นเก้าไม้เท้าเบาๆหน่อย เริ่มจากระดับ เบาๆคู่รักอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ปวดหัวไมเกรน โรคเก่ากำเริบกลับมาเป็นอีกรอบนึง หรือคู่รักคู่ครองอาจจะอยู่ในช่วงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน มีการเดินทางไกลอยู่เรื่อยๆทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ห่างไกลกันด้วยภาระหน้าที่ หนำซ้ำพอห่างไกลกันเสร็จการสื่อสารที่มีต่อกันดันเสียหาย เพราะไกลกันห่างกันอาจจะพูดคุยกันน้อยสื่อสารกันน้อย อาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันได้ เลื่อนระดับความรุนแรงขึ้นมาอีกนิดนึง มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในคู่ของคุณนะคะ ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะมีเรื่องของ ปัญหาเก่าๆที่ฟื้นฝอยกันเอาก็เรียกว่า เป็นปัญหาเก่าแล้ว นึกได้ หรือเรื่องเก่าขึ้นมาทะเลาะกัน กระทบกระทั่งใจกัน สุดท้ายพอทะเลาะกันมากๆใช้คำพูดแรงๆใส่กันหนึ่งดาบมาไม่ต้องห่วงนะคะถ้าหนึ่งดาบมาหาเนี่ย ส่วนใหญ่อะเวลาทะเลาะกันจะใช้คำพูดแรงแรงเสร็จแล้วทีนี้เหมือนระเบิดลงเธอไปทางหนึ่งฉันไปทางหนึ่งเข้าหน้ากันไม่ติด ทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกันระวังนะจะได้แยกห้องนอนกัน เพราะเขาก็รู้เขาไอ้ตัวคนวันอาทิตย์เองน่ะไม่ได้รู้สึกรุนแรงอะไรขนาดนั้นก็ยังพอจะเข้าใจเกมอยู่ คุณเหมือนทะเลาะแล้วคุณก็จบอ่ะ คุณลืมไปแล้วว่าระเบิดมันได้ระเบิดไปแล้วแต่คู่รักเนี่ยเขาไม่จบไงเขาจำแล้วเขาเซาซีซ้ำแซะจนคุณอาจจะเบื่อแล้วไม่อยากอยู่ด้วยและรำคาญ ไปสมานความสัมพันธ์กันนะคะอย่าปล่อยให้มันเรื้อรัง เพราะถ้ามันเรื้อรังแบบนี้ ไอ้ตัวแปดดาบที่มันมาอยู่ตรงนี้ต่อไปมันจะกลายเป็นว่ามันจะมีคนอื่นพยายามจะแทรกแซงเข้ามาถามว่า มันจะเข้ามาในปักนี้ไหม มันก็ยังไม่ทำหน้าที่ของมันเต็มที่หรอก เพราะว่ามันก็ยังมีตัวอื่นผูกโยงอยู่คุณก็ยังพูดคุยยังเคลียร์กันได้แต่ถ้าคุณปล่อยให้คาราคาซัง คนรอเสียบมันมีอยู่นะ ระวังไว้สักนิดหนึ่ง ส่วนคนโสดถามว่าจะมีความรักดีๆเข้ามาหรือไม่ โสดจริงหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า ต้องถามก่อนว่า ตำแหน่งปัตตานีมันมีก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นแล้วตัวคุณน่ะตัวเจ้าชะตา เป็นหนึ่งถ้วยอยากเริ่มต้นอะไรใหม่อยู่แล้ว แต่ถามตัวเองก่อนนะ เคลียร์ปัญหาเก่าได้เสร็จสิ้นแล้วจริงๆหรือเปล่า เราบอกเลิกคู่รักนะคู่รักก็บอกเลิกกับเราด้วยหรือเปล่า หรือเราบอกเลิกคนเดียว เพราะเขายังยึดมั่นถือมั่นอะไรบางอย่างอยู่เลย โสดแท้จริงไหม ถ้าคุณโสดจริง โสดกิ๊ก โสดกัก ความรักใหม่ที่มีเข้ามา ถือว่าเป็นความรักที่ดีค่ะ แต่อาจจะเป็นความรักแดนไกลถิ่นไกล เพราะเก้าไม้เท้า มันเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มันแสดงว่าความสัมพันธ์ ของคนโสดในช่วงนี้ ถ้าจะเจอก็จะเจอคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ความสัมพันธ์เป็นไปได้ ไม่ 100% นะ เพราะว่าระยะทางความห่างไกล มันทำให้การสื่อสารการพูดคุยกันน่ะ มันอาจจะไม่ได้ดังใจ อาจจะติดขัดไม่สะดวก แต่ด้วยความที่เป็นคนโสดนะคะ ตัวเองเป็นหนึ่งถ้วย ตำแหน่งปุตตะความรักใหม่เป็น The Empress อะไรอะไรมันก็ค่อนข้างหอมหวานน่ะ แต่มันมาติดตรงที่ว่า ความรักเราอยู่ไกลกัน มันติดอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้าอีกคนไม่ใช่ความรักที่แดนไกลอ่ะ จะติดอีกข้อหนึ่งก็คือ เคลียร์อดีตของแต่ละคนแต่ละฝ่าย ยังไม่เสร็จ มันจึงแบบขณะที่กอดกันน่ะ อ้อมกอดของคนสองคนน่ะ มันจะมีปัญหากอดอยู่ตรงกลาง มันจะไม่ใช่อ้อมกอด มันเหมือนจะเหมือน <laughs> เป็นคนที่แตะไหล่กันสองคนเท่านั้นเอง นึกภาพตามนะคะ มันจะเป็นประมาณนั้น ไปเคลียร์ปัญหาค่ะ แล้วคุณจะได้กอดกันได้แน่นๆ สมดังใจ ก็ถือว่าอ่านให้ครบทั้ง10เรือนแล้วนะคะ เรื่องสุขภาพของเจ้าชะตาไม่มีอะไรน่าห่วงมากมายนะ มันจะมีอย่างเดียวก็คือ เจ็บคออะไรพวกนี้ เกิดจากการใช้เสียงที่เหลือ แข็งแรงสมบูรณ์ดี ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ถ้าหมอตอบคอมเมนต์ช้าอ่านไลน์ช้าอย่าเพิ่งโกรธเลยค่ะ หมอทำคนเดียวทั้งหมดเลย ยังไงก็ใจเย็นๆนิดนึงนะ ตอบแน่ แต่ช้านิดนึง ด้วยไพ่8ดาบมันมาประกบ มันมีไพ่9ไม้เท้าด้วย ไปทำบุญเสริม อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าท่านไปไม่ได้คุณไปทำเองก็ได้ บริจาคเลือด ขูดหินปูน หรือว่าบริจาคทรัพย์ให้กับโรงพยาบาล ทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ เอามาเสริมกับตัวเองนะ ในเรื่องความรักคู่ครอง อะไรที่มันบาดหมางกัน ไอ้เรื่องที่อยู่ที่อาศัยที่ทำให้อึดอัด สถานประกอบการทำให้รู้สึกหายใจหายคอไม่สะดวกปัญหาเยอะ นู่นนี่นั่น เอกสาร เคลียร์ยากแคะยาก ไปทำบุญเสริมสักนิดนึง ทำบุญเสริมแล้วต้องมีสติด้วยนะคะ สิ่งใดก็ไม่เหนือไปกว่าสติ รู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ว่ามีอะไรเข้ามากระทบ ก็ขอให้รับมือด้วยสติปัญญามากกว่าใช้อารมณ์ คนวันอาทิตย์ไม่ได้น่าห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าขึ้นหนึ่งถ้วยเนี่ย เฟชชี่อยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วแต่คนรอบข้างจะมากระทบจนให้คุณเซเท่านั้นเอง ยังไงหมอเป็นกำลังใจให้นะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันท้ายคลิปนะคะ จากนี้ หมอจะมาพูดคุยแล้วก็มีอะไรชี้แนะเพิ่มเติมจากหน้าไพ่ ท้ายคลิป อย่าเพิ่งเลื่อนหนีกันแล้วกัน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ